สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ คุณนกก็อยู่ที่ สะพาน ค่ะตอนนี้คุณนก มาถึงสะพานบุญแล้วนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ สะพาน โบกูโส สะพานโบกูโส หรือเรียกว่าสะพานบุญนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ถ่ายให้ทุกท่านดูเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ที่สะพานบุญนะคะ คุณนกต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกบอกว่าคุณนกจะขึ้นไปดอยเมี่ยงดอยตงใช่ไหมคะ ดอยเมี่ยงดอยธง แต่คุณนกไม่สามารถที่จะขึ้นได้เพราะว่าถนนมันจะลาดชันนะคะ คุณนกก็ได้ถ่ายวิดีโอคลิปวิดีโอให้ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ คือ บอดี้การ์ดของคุณนกค่ะ เขาไม่ชินกับการขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ เขาชินแต่ไอ้ขับรถใหญ่ใช่ไหมคะ รถใหญ่ก็คือรถเบนซ์นะคะ เขามีประสบการณ์ในการขับรถเบนซ์มา 40-50 ปีนะคะ แต่ ประเทศเขาไม่นิยมขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ พอมาขับที่เมืองไทยแล้วก็มาเจอหนทางที่ว่ามันขึ้นดอยตลอดใช่ไหมคะ แล้วก็ถนนก็คับแคบนะคะ ทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นทางคดเคี้ยวและทางแคบ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุก็ <laughs> บอดี้การ์ดของคุณนกอะค่ะ ก็เลยบาดเจ็บที่แขนนิดนึงนะคะ แต่ว่ารถเครื่องก็มีรอยถลอกนิดหน่อยนะคะ คุณนกก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ เหลือ ระยะทางอีก 11 กิโลนะคะ แต่คุณนกไม่อยากจะเสี่ยงขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันทางมันจะลาดชันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คุณนกก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม ก็เลยย้อนกลับมา แล้วตอนนี้มา ปักหลักอยู่ที่สะพานบุญนะคะ คุณนกต้องขอโทษทุกๆท่านนะคะ คือคุณนกไม่สามารถที่จะพาทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ขึ้นไปชมดอยเมี่ยงดอยตงได้ คุณนกต้องขอโทษจริงๆ อันนี้เดี๋ยวคุณนกจะทดแทนให้ที่สะพานบุญก็แล้วกันนะคะ ทุกๆท่าน ค่ะติดตามคุณนกเลยค่ะ คุณนกจะพาไปนะคะ ยังศาลาที่ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ หลังคาสีแดง ตอนนี้คุณนกกำลังเดินอยู่บน สะพานบุญค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่บนสะพานบุญนะคะ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้เป็นช่วงฤดูทำนานะคะ ถ้ามาในช่วงฤดูทำนา ก็จะเห็นนะคะ จะเห็นการเก็บเกี่ยวข้าวของ พลเมืองของที่นี่นะคะ ค่ะตอนนี้คุณนกรู้สึกหิวนะคะเดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านนะคะไปนั่งพักก่อนนะคะแต่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะแสงแดดจ้าก็จริงแต่อากาศไม่ร้อนนะคะ คุณนกกำลัง จะ หยุดรับประทานอาหารนะคะที่สะพานบุญค่ะ ค่ะตอนนี้คุณนกขอรับประทานอาหารก่อนนะคะ อาหารของคุณนกก็คือผัดกะเพราหมูนะคะ ตอนนี้รู้สึกหิวแล้วค่ะ ค่ะ นี่คืออาหารของคุณนกนะคะ ผัดกะเพราหมู เดี๋ยวคุณนกจะชิมก่อนนะคะ ว่าฝีมือ ผัดกะเพราอำเภอปาย อร่อยมากๆค่ะ ขอบอก ขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณนกก็ได้รับประทานอาหารไปที่เรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราหมูอร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวคุณนกก็จะพาคนป่วยนะคะ บอดี้การ์ดของคุณนกนะคะ ที่ว่ารถล้มแล้วก็จะเกิดบาดแผลตรงข้อศอกนิดหน่อยนะคะ คงจะต้องไปล้างแผลที่อนามัยนะคะ ต้องดูแลบอดี้การ์ดก่อนนะ บอดี้การ์ดของคุณนกนี่สำคัญมากนะคะ ถ้าคุณนกไม่มีบอดี้การ์ดนี่คุณนกก็ยากเหมือนกันนะคะ ที่จะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะคะในประเทศไทย เพราะคุณนกเป็นคนไทยก็จริงแต่คุณนก ตอนนี้คุณนกก็ไม่รู้จักสถานที่นะคะ มีบอดี้การ์ดเนี่ยดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวจะต้องพาบอดี้การ์ดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะกลับมาที่สะพานบุญอีกครั้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คุณนกก็จะเดินกลับไปที่ทางเข้ามายังสะพานบุญนะคะ จะต้องไปถามเขาก่อนว่าที่นี่มีการรับทำแผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบอดี้การ์ดของคุณนกนะคะ ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะที่ข้อศอกนะคะ คุณนกก็ต้องไปถามเขาก่อนว่ามีหรือเปล่า ต้องดูแลบอดี้การ์ดหน่อยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีคลิปวิดีโอช่อง Kanlayapha Madam ให้กับเพื่อนๆได้ติดตามนะคะ ตอนนี้คุณนกยังอยู่ที่สะพานบุญอยู่นะคะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ วันนี้อากาศจ้าก็จริงนะคะ แต่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะ จะมีฝนตกนะคะ มันก็เลยอากาศก็เลยร่มรื่น <laughs> ก็จะทุกท่านก็จะเห็นรอยยิ้มของคุณนกนะคะ ว่าคุณนกเดินอยู่ที่สะพานบุญยังมีความสุขที่สุด คุณนกก็หวังว่าทุกท่านที่ติดตามคลิปของคุณนกนะคะ จะมีความสุขร่วมไปกับคุณนกด้วยนะคะ ตอนนี้เดินอยู่สะพานบุญด้วยความสุขใจค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ที่ได้อยู่ที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสะพานบุญนะคะเขาก็บอกว่าคุณนกสามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ ไปที่ศูนย์อนามัยนะคะ ต้องพาบริการไปทำแผลก่อนนะคะ แล้วก็คุณนกก็ย้อนกลับมา โดยไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูอีกนะคะ ได้พูดคุยแล้วค่ะ ตอนนี้เราบริการอยู่นะคะ คุณนกได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้คุณนกทำคลิปวิดีโอได้ เพราะคุณนกต้องการโชว์ สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่จะมา เที่ยวสะพานบุญนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ สะพานบุญคุณนก การันตีเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะค่าผ่านประตูนะคะ สะพานบุญนี่ก็ ตกท่านละ 30 บาทนะคะ 30 บาทนะคะ มันก็จะถูกมากๆนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านมานะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกนะคะ กำลังอยู่บนถนน หมู่บ้านแพมบกนะคะ พาบอดี้การ์ดไปที่สถานีอนามัยนะคะ เขาบอกว่าเดินประมาณ3 นาทีค่ะ Jag pratar om med YouTube. Jag måste ta det till för ta hand om ditt sår. Det är okej. Har du haft ont?
Ja, lite grann.
Lite grann, okej.
Du ser hur svullet det är.
โอเค ค่ะ เขาบอกว่าเดินประมาณ3 นาทีนะคะ ตอนนี้คุณนกก็เพิ่งอิ่มข้าวนะคะ แต่ไม่เป็นไร ออกกำลังกาย เดี๋ยวคุณนกจะกลับมาที่สะพานบุญอีกครั้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกก็ยังเดินอยู่บนถนน หมู่บ้านของแพมบกนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านแพมบกนะคะ หมู่บ้านสะพานบุญ คุณนกรู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกก็มาถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านพำบกนะคะตำบลทุ่งยาวอำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวพาบอดี้การ์ด <laughs> ไปทำแผลก่อนค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานีอนามัยแล้วนะคะ ต้องพาบอดี้การ์ดนะคะ มาทำแผลนะคะ ตอนนี้คุณนกก็นั่งพักรออยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ กำลัง จะทำการปฐมพยาบาลนะคะ บอดี้การ์ดของคุณนกนะคะ คุณนกนั่งรออยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าจะ เข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่าสถานีอนามัยก็จะ มี air condition นะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นข้างนอกนะคะ อากาศจะร้อนมากเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็รอบอดี้การ์ดนะคะ ต้องทำแผลก่อนนะคะ รถล้ม ถ้าไม่มีบอดี้การ์ดแล้วคุณนกทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คุณนกต้องพึ่งบอดี้การ์ดนะคะ ร้อนมาก เพิ่งอิ่มข้าวแล้วก็เดินมานะคะ เพราะว่าสอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินไม่ไกลนะคะคุณนกก็เดินมากัน แต่ไม่ไกลสำหรับเจ้าหน้าที่สำหรับ ประชาชนของที่นี่นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะไกลสำหรับคุณนกแล้วก็บริการนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พาบริการทำแผลเสร็จแล้วนะคะ จ่ายค่าทำแผลไป200 บาทค่ะ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้คุณนกก็ได้บทเรียนแล้วนะคะ คุณนกก็จะไม่ <laughs> ใช้คำว่าภาษาไทยเนาะพูดกันง่ายๆกระเสือกกระสนปีนเขาอีกแล้วค่ะ คุณนกก็จะเที่ยวตามที่ มันไม่เป็นสุ่มเสี่ยงอันตรายต่อการเกิดอุบัติเหตุเนาะ อันนี้คุณนกก็ เขาบอกทุกท่านนะคะ ที่จะมาเที่ยวอำเภอปายเนาะ ต้องคนที่ว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์เก่งๆเก่งแกร่งแล้วก็เป็น นักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะ มีความสามารถในการขับบนถนนแคบๆแล้วก็ปีนเขาค่ะ เพราะว่าถนนที่คุณนกจะขึ้นไปดอยธงดอยมุดอยธงดอยเมี่ยงนี่นะคะ มันเป็นโค้งหักศอกค่ะ ถนนเล็ก ๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะให้ดูนะคะว่า ถนนมันจะเล็กขนาดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนค่ะมันเล็ก ๆ อย่างนี้ค่ะ จะเป็นถนนคอนกรีตเล็ก ๆ นะคะ บางช่วงจะไม่ใช่ถนนคอนกรีตนะคะ มันจะเป็น ทางแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้คุณนกก็ กลับมาที่เก่านะคะ สะพานบุญนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพราะว่าคุณนกได้จ่ายไปแล้วนะคะ บริการ30ตัวคุณนกเอง30 บาทค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายค่าผ่านด่านค่าธรรมเนียมค่ะ ตอนนี้คุณนกก็เริ่มพูดภาษาไทยคล่องแล้วนะคะ เขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมค่ะ แค่30 บาท ก็ไม่แพงเลยนะคะ ตอนนี้คุณนกกำลังเดินอยู่บนสะพานบุญ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะ ชมวิวกันเลย นี่ก็คือป้ายชุมชนท่องเที่ยวนะคะ บ้านแพมบก สะพานโขกู้สู่ โขกู้สู่สะพานหรือเรียกอีกง่าย ๆนะคะ คนไทยจะเรียกติดปากว่าสะพานบุญนะคะ คุณนกจะโพสให้เลยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่มาชม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็ มาได้เลย ชุมชนท่องเที่ยวบ้าน แพมบก โขกู้สู่ โขกู้สู่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะพานบุญค่ะ ค่ะมีชิงช้าให้นักท่องเที่ยวได้เล่นชิงช้าด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะลองดูเลยค่ะนึกสนุกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้คุณนก คิดว่าตัวเองตอนนี้อายุประมาณ 4-5 ขวบนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะลองนั่งดูนะคะ ชิงช้าสวรรค์ ตอนนี้คุณนกอยู่บนชิงช้า นั่งอยู่บนชิงช้านะคะ ตอนนี้อยู่บนชิงช้าโยกค่ะ อ๋อ ขอตัวเป็นเด็ก 4-5 ขวบนะคะ แต่ไม่มีผู้ปกครองนะคะ ไม่มีผู้ปกครองนะคะจะต้องดูแลตัวเองค่ะต้องโยกเอง เฮ้ เฮ้ ฮะ ค่ะตอนนี้คุณนกนั่งอยู่ในศาลาพักร้อนนะคะ ตอนนี้ แสงแดดไม่จ้านะคะแต่ค่อนข้างจะอบอ้าว คุณนกคิดว่าอาจจะมีฝนช่วงบ่ายนะคะ คุณนกก็เลยไม่ทราบว่าเราจะไปที่น้ำตก ข้างล่างด้วยหรือเปล่านะคะเขาบอกว่า น้ำตก วะเฮเตอร์ น้ำตก คุณนกจำชื่อน้ำตกไม่ได้นะคะเขาบอกว่าจะผ่านสะพานบุญไปอีก2 กิโลคุณนกไม่ทราบว่าฝนจะตกก่อนหรือเปล่าเพราะตอนนี้คุณนกอยู่บนสะพานตอนนี้อยู่ที่สะพานบุญนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกพักร้อนอยู่นะคะ รู้สึกว่าอากาศอบอ้าวสงสัยฝนจะเทค่ะ ค่ะตอนนี้คุณนกก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ คุณนกก็จะพาทุกๆท่านนะคะ เดินชมวิวทัศนียภาพนะคะ บนสะพานบุญตอนนี้คุณนกอยู่บนสะพานบุญนะคะ คุณนกเริ่ม มีความรู้สึก สดชื่นแจ่มใสแล้วนะคะเพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนแล้วค่ะก็อย่างที่คุณนกบอกแล้วค่ะว่าอาจจะมีฝนตกช่วงบ่าย ตอนนี้เดินอยู่บนสะพานบุญนะคะ โชว์กันเลย คุณนกเดินอยู่บนสะพานบุญค่ะ เดินอยู่บนสะพานบุญ ที่เห็นเบื้องหน้านะคะคือภูเขาสูงสลับซับซ้อนนะคะ สะพานบุญนะคะจะเป็น ภูเขา สลับซับซ้อนนะคะ สะพานบุญจะอยู่ระหว่างกลางนะคะ ล้อมรอบนะคะจะล้อมรอบไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ นี่คือสะพานบุญ ค่ะ คุณนกจะพาเพื่อนๆเดินบนสะพานบุญนะคะ จนสุดสะพานนะคะ ช่วงนี้นะคะมันจะเป็นวิวที่ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งนิดนะคะ เพราะว่าคุณนกได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเขาบอกว่า ถ้าทุกๆท่านนะคะ อยากจะมาเที่ยวสะพานบุญ เมื่อมาถึงอำเภอปายนะคะ จะมาเที่ยวสะพานบุญนะคะ ก็ให้มาช่วงเดือนสิงหานะคะ สิงหานะคะ สิงหากันยานี่ ก็จะมาเจอ ชาวบ้านนะคะ ที่ก็จะปลูกข้าวนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็เขาจะปลูกแปลงข้าวนะคะก็ทำการเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นกัน แต่คุณนกมาช่วงนี้เดือนมิถุนาเนาะต้นเดือนมิถุนาวันนี้วันที่6นะคะ ก็จะไม่ได้เจอ ชาวนานะคะ คุณนกจะพูดภาษาไทยยังไงว่าไงดี ก็จะไม่เห็นแปลงข้าวนะคะ จะไม่เห็นแปลงข้าว จะไม่เห็นรวงข้าว จะไม่เห็นการเก็บเกี่ยว จะไม่เห็นการ เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเห็นแต่ พื้นที่ <laughs> แห้งแล้งกันดาร เอาเป็นว่าคุณนกก็ จะโชว์สะพานบุญก็แล้วกัน โชว์สะพานบุญแล้วก็ โชว์ภูเขาสลับซับซ้อนทิวทัศน์ที่สวยงามที่อยู่เบื้องหลังของคุณนกนะคะ ติดตามต่อไปค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ เราจะเดินไปตามสะพานบุญ ดูซิว่าสะพานบุญจะไปสิ้นสุดที่ไหน ที่นี่คือวิถีชาวบ้านนะคะ วิถีของชนบทนะคะ ถ้าทุกท่าน ได้มาถึงอำเภอปายเรียนเชิญกันเลยนะคะ ทุกๆท่าน มาที่สะพานบุญ ค่ะ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ เดินเข้ามาใน ซุ้มทางเดินนะคะ โอ้ย เย็นมากๆเลยค่ะ ซุ้มทางเดินนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว้าว เป็นสะพานเดินไม้ไผ่นะคะ โอ้ย เป็นอะไรที่คุณนกชอบมากๆเลยนะคะ ก็ โอเค ซุ้มทางเดิน ค่ะ ทุกท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ขอจบไว้เพียงที่สะพานบุญนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกค่ะ